ผัดผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดงของแท้เลย
ยา เจีย เซ ห้อย เอ๊ะ เว้าไง
ก็วัตถุดิบประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวิธี
ฝันว่าได้พาเธอไปขับรถเล่น ฝันว่าได้เห็นเธอเต้นน่ารัก ฝันเห็นงานวิวาห์
นี่มันอาจารย์ยิปชัดๆ มวยวิงชุนปะทะคาราเต้
เฮ็ดดี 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 จ้างฟัง ไปบ่มีแนว
ทำอะไรพี่ ทำอะไร พี่ทำอะไรพี่ ผัดผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดงของแท้เลย ผัดบุ้งไฟแดงครับ กลางสี่แยกไฟแดง โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะพี่ แซ่บบ่ ผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดงกลางสี่แยก ของแท้ ผักบุ้งไฟแดง กินนำแน่อ้าย อ้าย กินนำแน่ กินนำแน่ ผักบุ้งไฟแดงแหม โอ้ ผักบุ้งไฟแดงของแท้เด้ แท้อีหลี ผักบุ้งไฟแดง ไฟแดงก็นานโพดโพนี่ โอ้ ผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดง โพดโพหัวหน้า เกินไป เฮ้ย ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้ว
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่ โอ้ ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลด โดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มหมัดเมาจังซี้ โอ้ย บ่ต้องห่วง ลาวฝึกได้เป็น ย่า ว้า ย่า เจีย เซ ห้อย เอ๊ะ เว้าง่ายๆ ซะ ลาวบ้าหนังจีน ผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนหลายก็เลยเขาก็หนีหนีจาก ปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน
ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้า ข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว
เขาก็มันสิออนซอนล่ะวะ เขาก็ป๋าถิ่มตัวบาดนี่ อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเบิดแล้วบาดนี่ สบาย
ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว คงจะไม่มีมารอีกแล้วล่ะ
เมื่อคืนผมฝันถึงอะไรสักอย่าง อ๋อ จำได้แล้ว
ตำส้มตำแบบนี้ให้ดูหน่อยได้ไหม เห็นแล้วน่ากินมาก คิดถึงตอนวัยเด็ก แต่ตอนนี้หากินยากมากๆ คือส้มตำแบบเนี้ยค่ะ มันจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะในยุคปัจจุบันนะคะ ก็ถ้ามีก็น้อยมากๆนะคะ แต่สำหรับร้านนุ้ยก็จะตำรสชาติแบบนี้ แล้วก็วัตถุดิบประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวิธีการตำส้มตำรสต้นตำรับเขาตำกันยังไงนะคะ ก็คือสิ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ มะละกอเราจะต้องสับนะคะ ทุกคน เวลาสับนะคะ ไม่ต้องสับเส้นเล็กมาก แล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แล้วก็ให้เอาปลายมีดอะค่ะ
ฝันว่าได้พาเธอไปขับรถเล่น ฝันว่าได้เห็นเธอเต้นน่ารัก ฝันเห็นงานวิวาห์ในปราสาทวิมาน ฝันว่าเธอได้มานอนบ้านฉัน พยายามจะฝัน พยายามคาดคั้น เมื่อคืนผมฝันถึงอะไรสักอย่าง อ๋อ จำได้แล้ว ฝันว่าได้พาเธอไปขับรถเล่น ฝันว่าได้เห็นเธอเต้นน่ารัก ฝันเห็นงานวิวาห์ในปราสาทวิมาน ฝันว่าเธอได้มานอนบ้านฉัน พยายามจะฝัน พยายามคาดคั้น แต่สุดท้ายสิ่งที่ฝันคงไม่เป็นอย่างที่ฉันวาดมั้ง คนเราก็มีพลาดพลั้ง งั้นฉันฝันใหม่ก็ได้ เมื่อคืนผมฝันถึงอะไรสักอย่าง อ๋อ จำได้แล้ว
นี่มันอาจารย์ยิปชัดๆ มวยวิงชุนปะทะคาราเต้ เรามักจะได้ดูคลิปมวยหยงชุนหรือมวยหวิงชุนที่คนไม่เก่งออกมาสู้ แล้วโดนอีกฝ่ายเล่นซะน่วม แต่คลิปนี้ปรมาจารย์คนนี้เก่งกาจใช้หมัดรวดเร็ว
เมื่อคืนผมฝันถึงอะไรสักอย่าง อ๋อ จำได้แล้ว ฝันว่าได้พาเธอไปขับรถเล่น ฝันว่าได้เห็นเธอเต้นน่ารัก ฝันเห็นงานวิวาห์ในปราสาทวิมาน ฝันว่าเธอได้มานอนบ้านฉัน พยายามจะฝัน พยายามคาดคั้น